คือถ้าคนหนึ่ง drop เนี่ย drop ได้นะ
Playoff series is such a roller coaster ride.
แต่ Bridges กับ Crowder ต้องขึ้นมานะ
ใช่
Completely
ก็ต้องดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
who's in command of the series, but what makes these playoffs so wonderful can go from joy to despair to anxiety to exhilaration.
เอาละครับ Opening Tip Off คราวนี้เป็นของ Bucks นะครับเกมที่แล้วเป็นของ Phoenix Suns ครับ
What are we going to get tonight? Here we go.
Jrue Holiday ครับ เจอกับคริสพอลนะครับ สกรีนจากยานิส
Jrue Holiday, first shot of the night.
Pick and Pop ครับ เปิดสกอร์ไปก่อนครับ
วันนี้ถือว่าจรูเริ่มฟอร์มการยิงที่ดูดีนะครับ ตัวอยู่ด้าน
เหลี่ยมแทบไม่มี
ตัวอยู่หลังบอร์ดคุณดุ๊ก
เหลี่ยมแทบไม่มี บุกเกอร์ไม่มีจังหวะยิงนะครับ แล้วได้ turnover มาครับ
บอลไม่ระวังนะครับเอตัน
มิดเดิลตันครับซัดสามโชะครับ โอ้โห
ลูกนี้
สามคะแนนมาเร็วครับบิ๊กแจ๊บ
ลูกนี้ต้องลงเพราะว่ายานิสว่างด้วยด้านในนะ
ในการนำเนี่ยแล้วรักษาไปได้เรื่อยๆนะโอกาสชนะมีครับ มีสูงนะ
นี่เปลี่ยนลงสองเลยนะครับเอาคอนาตันกับทีกลงมานะฮะโอ้โหลูกนี้ เหมือนต้องปรับองศาในการปล่อยนิดนึงนะครับเพื่อจะหลบการป้องกันของแพทคอนาตัน ยานิสมาเหมือนมาชะลอเกมของคริสพอลลงนิดนึงนะ
โอ้โห
โอ้ยทิกทิกไม่ไหวแล้วทิกทิก
ได้เปรียบ ได้เปรียบครับ
เสร็จเลยฮะ
โอ้โหเรียบร้อยครับ โดนทับลงไปครับ
เลือกที่จะไม่ double team นะยานิสก็ไม่กล้าจะทิ้งเอตันด้วยนะครับ
ไม่รู้นะเป็นผมผมให้นะ ผมเห็นเหมือนแวนกันดี้นะ โอ้โห จะดูสามคะแนนมาครับ
โอ้โหนี่เหลือหลักเดียวแล้วนะครับ
จบนี่ cash money มาอีกแล้วนะครับ บวกไปอีกสองครับ
คริสมิดเดิลตันนะตอนนี้เหลือสามนะแป๊บเดียวครับ
มิลวอกกี้ตอนนี้นำ สิบหกต่อสาม นะใน quarter นี้ จอห์นสันฮุกนี่ก็สั้นแต่ว่าคอนอตัน คราวนี้ต้องคราวนี้ต้องเห็นใจเขาหน่อยนะครับมันคนละรุ่นนะ
โอ้ คือคน คนละรุ่นคนละรุ่นสาม
อย่าลืมนะว่าสองทีมนี้นี่ในฤดูกาลปกติเนี่ยเป็นทีมที่ยิงสามคะแนนดีทั้งคู่นะครับ มิดเดิลตันครับสามคะแนนโชะครับโอ้โห
โอ้โห
คุณทำได้ผมก็ทำได้นะ
นี่ค่อนข้างชัวร์นะครับ
เกมที่แล้วนี่ไม่มาโอ้โหมาแล้วครับเอตัน หลังจากที่หายไปนานเพราะเพื่อนๆนี่ยิงแม่นนะครับบอลเลยไม่ถึงเขานะ
ลูกนี้
ทำลายจังหวะได้ดีครับแพทคอนตัน game clock กับ shot clock ก็ต่างกันประมาณสี่วินาทีนะครับ นำสาม จะนำเพิ่มได้ไหมทุกคะแนนมีความหมายนะ ไปให้มิโดตันนะครับหยอดให้ยานิสลงไปครับ โอ้เอาแผน
บอก
pheonix sun มามาใช้ฮะ
เขาบอกว่า
มิโดตันได้สกรีนจากยานิส โอ้โหลูกยากนะครับยิงข้ามเอตันลงครับ
นี่คือเขาบอกว่าเป็นแผนที่ <laughs> บัคส์งัดมาใช้ในช่วงภาวะคับขันประจำนะครับเลยอยู่กับ pheonix sun มาช่วงหนึ่ง
ทีดีครับ ขึ้นด้วยซ้ายครับ ลักกี้
ตอนนี้ต้องเอตันนะฮะมา set screen สูงมากนะครับเกือบครึ่งเกือบถึงครึ่งสนามเมื่อกี้ก็คุยกับคุณนุกหลังไมค์บอกว่าวันนี้ big three ของบัคส์เนี่ยวันนี้วันนี้เล่นคือเล่นดีหมดเลยนะฮะ
แล้วก็ตัวเสริมก็ดีนะครับแม่นนะ
ใช่ครับ
คริสพอลครับระยะถนัดมาครับ
mid range ครับ ก็จากเวลานอกมานะครับถือว่าทำได้ดีครับ
เร่งเร่ง speed ครับไปที่คอนเนอร์ตันจากมุมโชะครับนี่ครับ
โอ้โห โอ้โหแน่นอนจริงๆ
วันนี้แพทคอนเนอร์ตันครับแม่นนะโดยเฉพาะจากมุมนะ
ยิงหกลงสี่คือแม่นอย่างนี้เนี่ยทำให้โบนเฮาเซอร์ไม่ต้องคิดมากนัก คนนี้จะรูมาตามประกบเอ่อทางด้านบุ๊กเกอร์นะครับ
บุ๊กเกอร์ไปที่คริสพอลนะครับข้ามออกมาครับบริดเจส โชะครับ
โอ้โหนี่กำลังต้องการนะครับฟินิกซ์
ค่อยมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนะครับฟีนิกซ์
ตอนนี้ยิงร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิงช้าครับ
เวลายังมีครับสำหรับ pheonix sun นะที่จะพลิกสถานการณ์นะครับ พอมาเจอคอนเนอร์ตันวนมาครับบุ๊กเกอร์โชะครับโอ้โห big shot ครับ
ตรงครับโอ้โห ตอนนี้ยิงสามคะแนนไม่เยอะนะครับแต่ว่า
โอ้โหบุ๊กเกอร์ครับจาก downtown เสมอแล้วนะ มอนตี้ก็วาดแผนมาแล้วด้วยนะครับหลุดมาครับคริสพอล
ลงโอ้โหเอาแล้วเหลือหนึ่งครับ
หยอดลงไปครับ
โอ้โหมันจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
เข้าสู่นาทีสุดท้ายนะครับ บุ๊กเกอร์หลอกจะรูดึงบอลมาโอ้โหได้ turnover ครับ
หลอก ขโมยได้ครับ
สามต่อหนึ่งนะครับ หยอดมายานิสตั้งลงไปโอ้โหมันพับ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 พลิกครับ
โอ้โห โอ้โหจารูฮอลิเดย์วันนี้เป็นฮีโร่จริงๆครับจังหวะนี้
ได้ฟาวล์ด้วยนะฮะ
โอ้จังหวะจะมี
โอ้โหดูเดียดิสตริกครับ
ดูจารูครับท่านผู้ชมครับ
ทักเกอร์บังดีนะครับแล้วจะรูตัดสินใจดูฮะพอดีเลยนะครับ ดึงบอลออกมาครับแล้วบอลมันเข้ามือจะรูอีกครับ
ใช่
แล้วจังหวะจ่ายครับ โอ้โหพอดีครับ
โอ้โห
โอ้โหแล้วไม่น่าฟาวล์ฮะ
โอ้แล้วฟาวด้วยใช่ไหมใช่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 
คือ
คือมันจะกลายเป็น four point มันจะกลายเป็นท่าน
ลงนะครับปัดมายังมีโอกาสครับแต่เวลาจะหมดแล้วนะครับคริสพอลยิง ไม่ลงครับโอ้โห milwaukee bucks ครับ
โอ้โห
ขโมยเกมห้าได้ครับเอาชนะ pheonix sun ส์ในบ้านนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบเก้าเป็นการแพ้ในบ้านนะครับของทีมของทั้งสองทีมนะเกมแรกนะครับ
ครั้งแรกในซีรีส์นี้
ครั้งแรกเลยครับ
ใช่ครับ
เฮกันเลยครับเดียดิสตริกครับ
โอ้มีโอกาสจะเรียกว่าปิดซีรีส์แล้วก็คว้าแชมป์เป็นครั้ง เป็นครั้งแรกในรอบโอ้โหตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะของทางด้านบัคส์นะครับ
ก็ต้องกลับไปที่มิลวอกกี้นะครับแล้วก็ซันส์นี่หลัง
โมกี้ใช่มีโอกาสปิดซีรีส์
พิงฝานะครับคือไม่ไม่สามารถแพ้ได้อีกแล้วนะครับ
หลังพิงฝา